เห็นน้องคนหนึ่งครับอยู่แถวบ้านครับและแม่ที่ป่วยเป็นโรคไตนอนติดเตียงตี 4:30 นอน 3 ทุ่มเนาะเพื่อจะมาดูแลแม่เฮ็ดกับข้าวให้แม่กินนะครับแกเป็นลูกคนเดียว และก็บ้านมีฐานะค่อนข้างจะ บ่ค่อยมีเงินปานใดเนาะ ชวนน้องๆพี่ๆเพื่อนๆอยู่ที่ทำงานเดียวกันครับ เพื่อจะช่วยกันออกเงิน เล็กๆน้อยๆเพื่อซื้อข้าวสารซื้อน้ำ <coughs> อันนี้ก็เป็นเงินเพิ่นมอบให้ ครับสู้ๆนะครับ <laughs> ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชายหล่าChannel นะครับผมมื้อนี้บ่มีหยังครับมาชวนทำบุญครับก็คือ เห็นน้องคนหนึ่งครับอยู่แถวบ้านครับบ่แม่นบ้านผมดอกบ้านของแฟนเนาะเห็นน้องแก ดูแลแม่ที่ป่วยเป็นโรคไตนอนติดเตียงอยู่ครับพอดี แกมาขอเป็นหมู่ผมได้ประมาณเกือบเดือนนี่แหละพอดีผมกับเบิ่งน้องแกโพสต์เนาะ ก็ต้องตื่นตี 4:30 นอน 3 ทุ่มเนาะเพื่อจะมาดูแลแม่เฮ็ดกับข้าวให้แม่กินนะครับแกเป็นลูกคนเดียว และก็บ้านมีฐานะค่อนข้างจะ บ่ค่อยมีเงินปานใดเนาะ พ่อแกก็เฮ็ดงานคนเดียวแกต้องดูแลแม่ผมก็เลยมีความคิดหนึ่งครับมา ขออนุญาตหัวหน้างานอยู่เฮ็ดงานครับ ชวนน้องๆพี่ๆเพื่อนๆอยู่ที่ทำงานเดียวกันครับ เพื่อจะ ช่วยกันออกเงิน เล็กๆน้อยๆเพื่อซื้อข้าวสารซื้อน้ำ ซื้อสิ่งจำเป็นเพื่อจะไปมอบให้กับน้องแกนะครับในวันอังคารสิ้นเดือนนี้พอดีครับ ก็บ่มีหยังหลายดอกก็ ออกคนละน้อยอิหยังที่ว่าจำเป็นซื้อข้าวสาร อิหยังเล็กๆน้อยๆครับประมาณนั้นตอนนี้ผมก็อยู่นี่ครับโลตัสบึงกาฬครับมื้อนี้มาหาซื้อ ข้าวสารซื้อน้ำครับเพื่อจะไปสมทบกับหมู่ที่อยู่หม้องเฮ็ดงานนะครับ จั่งใดก็มีหยังแหน่เดี๋ยวผมจะ พาไปถ่ายอีกรอบหนึ่งมื้อไปมอบให้น้องนะครับ มาม่าก่อนนี่ ยำๆตัวนี้อร่อยสุดแล้ว เอาข้าวเหนียวนำครับเพื่อน้องอยากกินข้าวเหนียว ข้าวเหนียวสักสองกระสอบ
ข้าวเจ้าออกสอบนึง
มีหม้อหุงข้าวนะครับนี่สนับสนุน ข้าวเหนียว ร่วมสนับสนุนโดยชายหล่า Channel ชายหล่า Channel
งัวจะกึก
งัวจึกกึก
เออมาห้าวันนี้ เอาละเชือดไหลมันสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมยุบยุบ อันนั้นเอาอยู่น้ำมาอยู่ อันไหนอีกเจ้านางคอไข่
เดี๋ยวเราจะไปซื้อข้าวเหนียวเพิ่มอีก
ไปไปไปเมีย
ซื้อข้าวเหนียวเพิ่มอีกจังไร
ได้แล้วกัน
ตอนนี้เราอยู่กับเนี่ยครับช่องคนอัวประทัวไทยบ้านครับเนี่ย ร่วมกันทำบุญครับ บริจาคสิ่งของให้กับคนที่ไม่ค่อยจะมีนะพี่
ใช่ครับผม
มีอะไรบ้างนะพี่วันนี้เราจะไปให้
ในส่วนวันนี้นะครับเราก็นะครับได้ร่วมกับนะครับพี่น้องชาว Global House สาขาบึงกาฬนะครับผมเรามีนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวสารข้าวสวยข้าวเหนียวนะครับไข่นะครับผมแล้วก็น้ำนะครับน้ำดื่มนะครับผมคือของใช้ หลักๆนะครับที่เราต้องใช้ภายในครอบครัว นะครับ
น้องเขาก็แม่ป่วยด้วยนะครับเป็นโรคไตนอนติดเตียงครับ
ครับผม
เอาถือว่าทำบุญไปด้วยกันครับพาพี่น้องชาวกบทำบุญเนาะ
ใช่แล้วครับผม ก็ยังไงนะครับก็เดี๋ยวเราจะติดตามกันนะครับว่านะครับในส่วนของการทำบุญครั้งนี้นะครับผมจะนะครับ เป็นที่ประทับใจนะครับมากแค่ไหนเบื้องต้นนะครับได้ทราบว่านะครับทางเพจนะครับลูกชายหล่านะครับได้ประสานงานกับทางเจ้าหน้าที่นะครับหน่วยงานของรัฐแล้วก็ ผู้ใหญ่บ้านนะครับผมแล้วก็ผู้ดูแลผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับให้รับทราบเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่านะครับเราไปถึงที่นู่นนะครับจะได้รับการต้อนรับดีแค่ไหนครับ
สองครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมหรือเปล่า แล้ว
หา
สิ้น
เวลาเราไอ้นั่นเวลาเรา ฟอก ไตเราฟอก
ครับ
ฟอกไตอยู่นี่ยังอยู่นี่เบิด แบบว่าบ่ได้นี่จังสิเข้าโรงพยาบาล
ไปเอากระทิมเบอร์โทรไว้นำเด้อทิมเบอร์โทรเพื่อประสานงานเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะครับให้ซอย
แจ้งเก่าดีๆ
ลูก ครับ
แจ้งไปทางป้าก็ได้ครับ
ครับ
เพราะว่า ไปเฮ็ดงานอยู่หั่น ถ้ามีอีกก็บ่เป็นหยังครับแจ้งไปเลยเรื่องจังซี่น่ะเดี๋ยวทางพวกผมมัน ระดมทีมซอยกันเพราะว่าตอนนี้กำลังหาอยู่ว่า ถ้าเฮาสิออกไป ซอยเหลือ จังซี่นี่เฮาสิจังใดก็เลยพากันคุย
ยังโควิดอยู่หัวหน้ายังโควิดยังศูนย์พักคอยสิช่วยได้บ่พวกเครื่องดื่มพวกหยังสิ
น้ำดื่ม
มีครับมีตลอดเพราะว่าช่วง
น้ำดื่มน้ำหยังสิ ของนาสวรรค์เรามีศูนย์พักคอย
อันนั้นเฮ็ดเรื่องไปบ่ลองเฮ็ดเรื่องขอให้หนังสือขอไปได้อยู่ไหม
เป็นหนังสือก็ดีครับ
ครับมันเป็นของหน่วยงาน
หน่วยงานเขาเบิกให้
ครับ
มันก็สิได้ง่ายขึ้นไวขึ้น ก็มีช่วงบางหนึ่งที่ว่าไปโรงพยาบาลสนามที่เฮาเอาไป
สมบูรณ์
เอ้ยที่ไม่ได้ทหารต้องเฮ็ดได้นะ
บ่เป็นนี่
อันนี้ผมมันเอามาซอยแล้วแม่เด้อเห็นอันท็อปมันเอาลงอันเฟซผมก็เดียวเป็นโมในเฟซ ก็เลยประสานทางกันหัวหน้าเพิ่นเอาให้พนักงานโกบอนมาซอย ครับ อันนี้ก็เป็นเงินเพิ่นมอบให้ ครับสู้ๆนะครับ <laughs> ครับ
สู้ๆเพื่อน
ขอบคุณค่ะ
สู้ๆเก็บเขาลูกเก็บเขา
อ่ะ
เก็บไหวว่าให้ซอย